สวัสดีทักทายจ้าทุกคน วันนี้เอามาอัปเดต มะพริก พริกแต่งสาวแล้วค่ะ ทุกคน ตอนนั้นบ่ทันได้เป็นหมากบ่ทันได้ติดผลแม่นบ่ค่ะ ตอนนี้เริ่มติดผลแล้วเด้อค่ะเด้อ เริ่มติดผลแล้วนะคะทุกคน น่ะ นี่เพิ่นแต่งสาวเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ สาวแต่งสาวเสร็จแล้ว นะคะ แต่งกิ่งมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังติดลูกอยู่ค่ะทุกคน ก็มันกำลังติดแล้วค่ะ ลูกกำลังใหญ่ ลูกกำลังใหญ่ เนาะค่ะ เอ้ย ตอนเพราะว่าตอนมันที่นั่นก็น่าสิดกประมาณนึงเนาะค่ะ พอมันจะโตขึ้นเนี่ย มามื้อนั้นบ่ทันได้ใหญ่ขนาดนี้เด้อค่ะเนาะค่ะ ยังแต่งสาวยังบ่ทันได้เสร็จเนาะ มามื้อนี้อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่าๆแม่นบ่ค่ะ แค่อาทิตย์กว่าๆนี่แหละค่ะ วันนี้ แต่งสาวเสร็จแล้วเนาะค่ะ อันนี้ตรง ตรง ตรงนี้ประมาณ ตรงนี้สี่ไร่ สี่ไร่เนาะค่ะ ตรงนี้สี่ไร่ อีกส่วนนู้นสองไร่สามไร่ไป รวมประมาณสิบไร่เนาะค่ะ มันแต่งเสร็จแล้วค่ะ ขนาดไอ้ต้นน้อยๆอยู่ด้วยค่ะนี่ อันนี้ต้น ต้นเล็กๆอยู่ดิ ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ประมาณหนึ่งอยู่ค่ะ การแต่งสาวเพิ่นก็บ่ใส่ประมาณบ่ดนเนาะค่ะ น่าสิจ้างคนนำนะคะ จังสิเสร็จเร็ว ประมาณหนึ่งเนาะค่ะทุกคน แล้วเราก็จะมาดูอีกทีหนึ่ง นะคะ เราสิมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง ติดหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ติดผลแล้ว ต้นน้อยอยู่นะคะ อีกสักพักหนึ่งแล้วค่ะ กำลังสิเตรียม ขึ้นนะคะ เสียบ <laughs> มาเสียบไม้จักหน่อยก็เสียบไม้ขึ้นเนาะค่ะ เสียบไม้ขึ้น ไม้เล็กไม้ใหญ่ว่ากันไป จักหน่อยน่าสิขึ้นเป็น ไม้สูงเลยนะคะ จักหน่อยให้มันขึ้นสูงจักหน่อยค่ะ สิพากันใส่ไม้แล้วเนาะ ไม้ค้ำไว้เนาะค่ะ แต่เราแต่งจั่งซี้แล้วแล้วมันก็สิทนทานแหน่เด้อค่ะ มันสิบ่งวยเลี้ยวปานใดมันก็สิทน ทนลมนำเนาะพอเวลาลมมามันก็สิทนประมาณนึงมันก็สิบ่งวยลง เลี้ยวนะคะ ก็ส่วนสิมันสิงวยก็สูง ขึ้นก็พอดีแล้วค่ะ ใส่ไม้ค้ำพอดีเนาะคะทุกคน ใส่ไม้ค้ำไว้ นะคะ <laughs> แอบแอบแอบ ย่างเลาะไหวบ่ สี่ไร่ สี่ไร่เราก็จะเดิน <laughs> เดินบ่ฮอดดอกค่ะสี่ไร่ กว่าสิสุดเนาะสายตาพุ่นไหมคะ นู่น มาเบิ่งมาชม ลูกกำลังโตแล้วค่ะ รุ่นแรก รุ่นแรกกับลูกกำลังโตแล้วเนาะค่ะ กำลังโตแล้ว สวรรค์อยู่ค่ะเพิ่นเฮ็ดได้ วันนั้นมามาเบิ่ง มันเพิ่งขึ้น ประมาณนี้ ตอนนั้นมาเบิ่งนี่ซ้ำนี่ <laughs> ต้นที่มันบ่งามนี่ แต่มื้อนี้มาเห็น <laughs> สูงแล้วค่ะ สูงยาว ใหญ่แล้วค่ะเนาะค่ะ ต้นสูงประมาณนึงแล้ว สิพาวนไปวนมาอยู่นี่เนาะ โอ้ยย่างบ่ฮอดดอกค่ะพู้นไกลเติบอยู่ อ้อยก็จะอ่อนลูกมันประมาณนึงนี่ล่ะ นะลูกมันโตแล้ว <laughs> เดินย่างไปเดี๋ยวจะเศร้างามงาม การดูแลก็ดูแลอย่างดีเนาะค่ะ สายน้ำหยุด แต่ช่วงนี้คืนนี้ฝนตกค่ะ คืนนี้ฝนตกบ่ได้หดดอกน้ำนะคะ สุดสายตานะคะทุกคน รุ่นแรกก็จะได้เก็บแล้วเนาะค่ะ แต่พอสูงกว่ามากกว่านี้น้อยหนึ่งเดี๋ยวอาจจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง อัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็สิมาแวะเยี่ยมเยียนเทียหนึ่งเนาะค่ะ ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ คลิปนี้ไว้สำนี้สักก่อนนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอเข้ามาแล้วก็กดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ